รวมตัวท็อปสุดปังส่องปาร์ตี้วันเกิดลิซ่า ดาราไทยเซอร์ไพรส์ร่วมงานเพียบ เรียกว่าเป็นปาร์ตี้สุดปังแห่งปีเลยจริงๆ สำหรับปาร์ตี้วันเกิดอายุครบ ยี่สิบเจ็ด ปี ของไอดอลสาวระดับโลก ลิซ่าลลิษามโนบาล สมาชิกวง blackpink ที่เจ้าตัวนั้นมาในลุคสวยจึ้งตาแตก พร้อมมีคนในครอบครัว และเพื่อนๆ คนสนิทมาร่วมงานปาร์ตี้อย่างอบอุ่น และนอกจากนี้ยังมีเหล่าดาราคนไทยมาร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดของลิซ่าอย่างสนุกสนาน ซึ่งแต่ละคนนั้นก็ต้องบอกเลยว่าปังสุดๆ นำทีมมาโดยมินนี่ จี ไอดอล สอนชนสอนหรือสอน ซี แอล ซี เดียนาพรีโป ต้าเหนิงกัญญวี โยเกิร์ตณัฐชา เชอรีนณัฐจารี รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น และบลูพงษ์ทิวัฒน์แต่ที่เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์ไม่เบาเลยก็คือ นักร้องหนุ่มนนทนนท์ที่มาร้องเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดให้กับสาวลิซ่าร่วมกับมินนี่ทำเอาเจ้าของวันเกิดประทับใจสุดๆ และก็ยังมีโมเมนต์ที่สาวลิซ่านั้นได้ถ่ายรูปคู่กับนนท์ซึ่งก็น่ารักจนทำเอาแฟนๆต่างกรี๊ดกราดกันไม่ไหว และนอกจากนี้ก็ยังมีโชว์สุดแซ่บจากรัศมีแขที่มาเซอร์ไพรส์ให้แบบจัดเต็มแบบสุดๆ แถมสาวลิซ่าเองยัง enjoy เวอร์ช่วยราดน้ำบนตัวรัศมีแขเพิ่มดีกรีความฮอตให้กับโชว์สมกับเป็นปาร์ตี้วันเกิดของซุปตาร์สุดปังจริงๆครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและข่าวสารจาก K-POP Station หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าครับ